สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้ <laughs> เดี๋ยวเด้อลูกเด้อเดี๋ยวให้ลุงทักทายFC ในช่องข้าวหนึ่งเด้อลูกเด้อแป๊บหนึ่งนะครับนี่ อยากฮ้องเพลงอีหลาอุ๋งอิ๋งอยากฮ้องเพลงเอื้อยนะครับนี่นะครับหน้าเวทีนะครับ พี่น้องอยู่ <coughs> ที่บ้านแดงเนาะตำบลพระเสาอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องมื้อนี้นะครับ เมื่อคืนนี้อยู่หนองฮีนะครับ อยู่หนองฮีบ่ไกลกันเด้นะครับ ประมาณ 10 กว่าโลนะครับ จากหนองฮีมา มหาชนะชัยคืนนี้นะครับ บรรยากาศก็ดีดีเนาะนะครับกำลังคือมันบ่มีลมนะครับ อากาศเย็นนะครับ แต่ก็บ่ทันเย็นคือเมื่อคืนปานใดเมื่อคืนเย็นแฮงเย็นแฮงอีหลีพี่น้องเมื่อคืนนี้นะครับก็มื้อนี้อากาศกำลังดีๆเลยนะครับ อากาศกำลังพอดีเลยนะครับ อากาศกำลังสบายนะครับ ใส่เสื้อกันหนาวก็พอได้อุ่นๆจังซี่นะ เหมาะแก่การฟังลำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เหมาะแก่การฟังสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างยิ่งนะครับด้านหน้าเวทีพี่น้องเข้ากับมาหลายแล้วนะครับเพิ่นกำลังเช็คไล่เครื่องดนตรีนะครับ พี่น้องเข้ากับมาทยอยมาเรื่อยๆนะครับนี่นะครับนี่แมนจ้าสวัสดีครับ แมนจ้า
สวัสดีค่ะ
สาวน้ำยืนอยู่บนรถอยู่เดี๋ยวก็มา
อ๋อทายแท่นบ่
แมนนี่ล่ะที่เห็นคลิปก็คือผู้นี้ล่ะทาย
เมื่อนั่นอยู่บ้านโนนสูงน่ะ
จ้า
โอ้ยนั่นเดี๋ยว FC เดี๋ยวสิบอกนะเพิ่นว่าต้องเอาไปหาสาวน้ำยืนดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวก็เพิ่นก็มา
พินพินพิน
โอ้ FC สาวน้ำยืน
สาวน้ำยืนเด้อก็นี่แหละกล้องนี่เอ้ย
สวัสดีครับ นี่กล้องสาวน้ำยืนมาแต่ใสครับนี่มาแต่ใส
มาแต่มหาจ้า
โอ้มหาชนะชัย
จ้า
มาอยู่ครับเดี๋ยวก็เพิ่นก็มาคุยน้ำดอกโอ้มหาชนะชัยกำลังเฮ็ดทางขนาดเลยเนาะทางออกไปลุ่มพุกเนาะ
เบิ่งหน้าก่อนเบิ่งหน้า
ไป
บ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าของในคลิปเด้อแต่แมนคากหลายนะครับ ก็พอดี FC สาวน้ำยืนนะครับเป็นทักทายนะครับ แล้วก็มีอีหลาน้อยนะครับ นี่เพิ่นอยากฮ้องเพลงพี่อุ๋งอิ๋งอยู่ปอใดละลูก
ป.4
ป.4 ป.4นี่จักปี9ปี
10 ปี
10 ปีอ๋อ10 ปี หนูเป็น FC พี่อุ๋งอิ๋งบ่ลูก
จ้ะ
โอ้เป็น FC เบิ่งคลิปตลอดเลยบ่หรือยังไง
ค่ะลอง เพลงเลยมื้อนี้ก็ไปขึ้นเวทีได้1,000 กว่าบาท
มาไปขึ้น
ใส่แต่เพลงพี่อุ๋งอิ๋ง
มา
ค่ะ
หนูไปขึ้นเวทีอยู่ไสลูก
อยู่บ้านคีกลิ้งค่ะ
ฮักเอื้อยอุ๋งอิ๋งหลายจ้ะ
บ้านอีกิ้ง
ค่ะ เขาจ้างหมอลำซิ่งไหมค่ะ
โอ้
ก็ไปขึ้นนำเขา ขอขึ้นนำเขา
โอ้ เขาจ้างหมอลำซิ่งก็เลยไปขอขึ้นนำเขา
ค่ะ
หนูเอาเพลงพี่อุ๋งอิ๋งไปหา ไปฮ้องตลอดเลยบ่ลูก
ค่ะ
ฮ้องเพลงหยังแน่เอ้า
มีหอบฝันมาหลังฮ้าน แล้วก็รัตนพรวงแฟนช้าเร็ว
โอ้
น้ำตาอีหล่าน้อย โอ้ เลือกเขาซะอ้าย
โอ้ หนู 10 ปีเนี่ยนะลูก หาเงินได้มื้อละเป็นพันเลยบ่ลูก
ค่ะ
จ้ะ
พอเอาเพลงเอื้อยไปฮ้อง
จ้ะ
อู้ย เอื้อยฮู้เอื้อยคือสิดีใจ 10 ปีหาเงิน ก็คือลางคนนี่ยังขอแบมือขอพ่อขอแม่อย่างเดียว หนูไปประจำอยู่บ่ลูก
กะถ้ามีงานแถวบ้านหนูก็ไปจ้ะ
โอ้ ถ้ามีงานหนูก็สิไปขึ้นเวทีตลอด
จ้ะ
แล้วหนูก็ได้ทิปบ่ลูก
จ้ะ
ได้คืนละ ได้เทื่อละเท่าใดแน่
เทื่อละ 600 700 แล้วก็บางเทื่อก็ 1,000
ป๊าด พี่น้อง เทื่อละ 600 700 ลางเทื่อก็พัน รัตนพร เพลงช้าก็ได้บ่ลูก
เพลงเร็วก็ได้จ้ะ
เร็วก็ได้ ช้าก็ได้ เอาสิ หนูหันหลังไปพุ้น หันหน้ามานี่ เดี๋ยวลุงจะได้ถ่ายเอาเวทีนำมา ใช่หนูร้องเพลง เพลงรัตนพร เพลงช้าเด้อลูกเด้อ ยืนเลย ยืนเลยลูก ยืนเลย อ้าว รายงานตัวหน่อย หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
สวัสดีจ้ะ หนูชื่อน้องวันวิวา ทองสุขจ้ะ
อายุ
อายุ 10 ปีจ้ะ
อยู่โรงเรียนไหนลูก
อยู่โรงเรียนบ้านคีกลิ้งจ้ะ
คีกลิ้ง
จ้ะ
อำเภอ
อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้ จ้ะ ว่าแล้ว คีกลิ้งต้องศิลาลาดเนาะ เพราะว่าเคยไป โอ้ อยู่ศิลาลาดนะครับนี่
จ้ะ
คือหนูมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล
จ้ะ
เอาเพลงพี่อุ๋งอิ๋งไปฮ้องบนเวที เวลามีลำซิ่ง เวลามีงานจังซี่แม่นบ่ลูก
จ้ะ
เอา สิให้หนูฮ้องเพลงพี่อุ๋งอิ๋ง เพลงรัตนพร เพลงช้าน่ะนะ
จ้ะ
เอา ลองให้ลุงฟังแหน่
10 นิ้วก้มกราบแฟนๆ ทุกคน จากใจหมอลำคนจน ถิ่นเมืองศรีชื่อรัตนาพร กลับมารับใช้ แฟนจ๋าอย่าได้ตัดรอน ฝากเสียงเพลงลำมาอ้อน วอนแฟนให้ความเมตตา แฟนๆ ทั่วหล้าช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวัง อยู่บนเส้นทาง พายเสียงเลี้ยงกาย ด้วยใจใฝ่ฝัน อยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจ ครูตั้มนครินทร์ผู้เขียนกลอนให้ ศิษย์จำขึ้นใจยังไหว้บูชา รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเสริม เติมแรงใจ มาลัยไออุ่น จากบ้านหนองคู ด้วยใจทนสู้มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนท่านอย่าด่วนลืมลาแค่ฮักและยังเมตตาสิขันอาสากล่อมใจ บ่ท้อ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไมค์แค่แฟนยังรอรัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอขอ เพียงแรงใจ
เอ้ยพี่น้อง10 ปีอยู่ป.4 ไหมนะครับลุงบ่ จักสิว่าจังใดเนาะ ก็คือ บ่สงสัยเลยว่าเป็นหยังเวลาไปฮ้องไปลำบนเวทีจังได้ทิปนะครับ มีงานไปขอขึ้นเด้พี่น้องเอาเพลงเอื้อยไปฮ้องเอาเพลงเอื้อยไปโชว์นะครับรายได้ก็คือมาจากทิปอย่างเดียว500 600หรือ1,000กว่าในแต่ละงานนะครับ หนูเป็นคนมีพรสวรรค์อยู่ลูก นะครับแต่ว่าหนูต้องฝึกอีกสักนิดนึงพยายามเอาเสียงออกมาจากท้องนะลูกขึ้นมาคอนะอย่าให้มันออกจมูกแค่นั้นเองลูก
ค่ะ
อย่างอื่นหนูดีหมดเลย พลังลูกพลัง นะครับตอนนี้หนูยังเด็กอยู่ ไปเรื่อยๆนะอยู่หนูอย่าทิ้งฝันนะลูกนะ สู้นะลูกนะดูพี่อุ๋งเป็นตัวอย่างนะลูกนะ ขอบใจหลายๆเลยลูกเอ้ยที่มาฮองให้ฟังนะครับ รัตนพรจริงๆมันชื่อเพลง
รัตนพรวอนแฟน
มันเป็นเพลงช้าใช่ไหมจากใจรัตนพร
จากใจ
จากใจรัตนพรเพลงนี้นะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับน้อง
วันวิวาค่ะ
ชื่อเล่น
แววตาจ้ะ
น้องแววเหรอน้องแววตาเหรอลูก
จ้ะ จ้ะ
อ๋อชื่อเล่นเหมือนชื่อจริงเลยนะ <laughs> ชื่อเล่นเหมือนชื่อจริงเลยคุณแม่เป็นมานี่คุณแม่ส่งเสริมลูกจังใดนี่
ค่ะ กะพาเพิ่นฝึกซุมื้อแหมค่ะ
โอ้ภาพ
ซื้อตู้ลำโพงให้เพิ่นอันหนึ่งมีตลาดนัดก็ไปนำตลาดนัด
โอ้
ค่ะ
ไปน้ำนัดน้ำบ่นี่
ค่ะ
แล้วไปตามตลาดนัดนี่ก็คือไปเปิดหมวกจังสละ
ไปเปิดหมวกค่ะก็ได้เทื่อละ200-300 วันอังคารกั้บวันพฤหัสค่ะ
โอ ย โอ้ยดีลูกดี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 
ค่ะ บัดตอนนี้มีงานหยังน้องก็ไปขอร้องแหมค่ะ ไปขอร้อง
คือเดินตามเส้นทางเอื่อยเลย
ค่ะเพิ่นมักแรงมักอุ๋งอิ๋งแรงติดตามตลอดเลยค่ะ
มักเส้นคือมักเอื่อยแล้วก็เดินทางตามทางเส้นทางเอื่อยเลย
แต่ว่าเพิ่นก็เคยไปประกวดอันระดับชาติเพิ่นได้ลำดับที่12แต่เพลงแม่พุ่มพวง
ครับ โอ้จ้าจ้า
นักร้องบ้านนอก
อ๋อนักร้องบ้านนอกเหรอ
ค่ะตอนอยู่ป.3
อ๋อจ้ะฝึกไปเรื่อยๆลูกคือหนูยังเด็กหลายลูก หนูยังฝึกไปได้อีกไกลพยายาม อย่าให้มันออกจมูกแค่นั้นเองลูกอย่างอื่นดีหมดเลยรักอักขระเด้อลูกเด้อ อย่างอื่นหนูดีหมดแล้วจังหวะอะไร ลูกเล่นลูกอะไรหนูสามารถดูฟังแล้วเอาหนูเอามาทำตามได้ คือจะเก่งได้ นอกจากพรสวรรค์ หนูต้องฝึกเยอะๆนะลูกนะ อย่าไปทิ่มมันลูก อาชีพศิลปินนี่เป็นอาชีพที่สุดยอดอีหลี แล้วเห็นอยู่บ่พี่อุ๋งอิ๋ง คืนหนึ่งได้มาลัยนั่นนะ หนูไปให้ถึงฝันนะลูกนะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณคุณแม่นำ ดูแลลูกดีแฮง
ค่ะ
ดีใจนำเด้อคุณแม่เด้อ ขอบคุณหลายๆ หน้าเวทีมื้อนี้ พ้อช้างเผือกอีกแล้วพี่น้อง อยู่บ้านคลิกกลิ้ง
คลิกกลิ้ง
คลิกกลิ้ง
อาจารย์จรัญค่ะ
เออ นี่ๆๆๆ
อาจารย์จรัญ อนังคโน กับแม่ด็อกเตอร์แม่ชีทศพร
โอ้ อ้าว ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
รอเบิ่งเอื้อยเด้อ รอเบิ่งไอดอล เดี๋ยวสิออกมาเช็คซาวด์เด้อลูกเด้อ
ค่ะ
Thank you very much
ขอบคุณค่ะ
<laughs> สุดยอดอีหลีแม่พี่น้อง เอาเพลงเอื้อยไปฮ้องหน้าเวที ยามมีงาน ไปนำนัดแม่ซื้อลำโพง ซื้อไมค์ ซื้อตัวมันดูดบลูทูธได้เนาะ ตัวนั้นเนาะ โอ้ สุดยอดเลย อ้าว เดี๋ยวรออีหล่ามาเช็คซาวด์นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้มีความสุขทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ